สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลท้าวจตุคามรามเทพรุ่นแซยิดร้อยแปดปีนะครับที่สร้างในวาระทำบุญอายุครบเก้ารอบร้อยแปดปี พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งจริงๆแล้วที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับผมพร้อมๆกับ ที่ระลึกวัตถุมงคล รุ่น ปฐมอรหันต์สุวรรณภูมินะครับผมในปีสี่แปดนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ให้เช่าบูชาในเวลานั้นนะครับผมเนื่องจากทางคณะกรรมการนะครับผมต้องการที่จะเก็บไว้ ไว้ทำถวายวัดนะครับผมในคราวทำบุญ ครบเก้ารอบร้อยแปดปีของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชในปีสี่เก้านะครับผมก็คืออีกปีหนึ่งใน ในอีกวาระปีถัดไปนะครับผมวัตถุมงคลรุ่นนี้ จัดสร้างโดย คุณเล็กนะครับผมหรือคุณฉันทิพย์พันธลักษณ์ราชเดชนะครับผมบุตรชายคนเล็กของท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับผมโดยการนำเอามวลสารหลักๆนะครับผมของรุ่นเจดีลายปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับผม ที่ได้รับความนิยมเป็นอันมากนะครับผมมาจัดสร้างในรุ่นปฐมอรหันต์สุวรรณภูมินะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดแล้วก็รุ่นนี้ด้วยนะครับผมก็คือรุ่นแซยิดร้อยแปดปีพร้อมกับเข้าพิธีพุทธาภิเษกด้วยกันครับผมแต่ว่า ทาง คุณเล็กหรือคุณฉันทิพย์นะครับผมตั้งใจว่าเมื่อคุณพ่ออายุครบร้อยแปดปีในปีหน้านะครับผมก็จะนำออกให้เช่าบูชานะครับผมรายได้ จะได้ สร้าง สาธารณกุศลนะครับผมแล้วก็มอบให้กับวัดต่างๆนะครับนำไป จัดจำหน่ายเพื่อนำรายได้ บูรณะวัดซ่อมแซมวัดวาอารามต่างๆนะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นการทำบุญครบรอบให้กับท่านขุนไปในตัวนะครับผมรุ่นนี้จึงถือได้ว่า เป็นจตุคามรามเทพที่ เข้าพิธีมากที่สุด อีกครั้งหนึ่งนะครับผมบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็นวาระ ท้ายๆแล้วที่ ของท่านขุนพันธ์นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนี่ใช้มวลสารปีสี่ห้านะครับผมแล้วก็สร้างพร้อมกับรุ่นปฐมอรหันต์สุวรรณภูมิในปีสี่แปดเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลจตุคามรามเทพรุ่น เก้ารอบหนึ่งร้อยแปดปีของท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะครับผมอันนี้จะ เป็นเนื้อหาก็คือเป็นเนื้อว่านดำนะครับผมโรยด้วยผงไม้ตะเคียนหลักเมืองนะครับผมองค์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่จะ โรยเพียง ชิ้นไม้เพียงเล็กน้อยนะครับผมบางองค์นี้เรียกได้ว่าโรยจนเต็มไปหมดเลยนะครับแบบพิมพ์นี่แทบจะเรียกได้ว่าไม่ไม่ชัดเจนมากนะครับผมอันนี้โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมผมชอบที่ เห็นพิมพ์ชัดๆนะครับผมก็เลยอาราธนาเอาองค์นี้นะครับผมมา เข้ากรอบแล้วก็ไว้บูชาแล้วก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆที่จะไม่แกะกรอบด้วยนะครับผม นี่ฮะก็เป็นรูปทรงของจตุคามรามเทพโดยทั่วไปก็คือเป็นน้ำตาลแว่นขนาดใหญ่นะครับผมห้าเซนติเมตรนะครับผมแต่ว่าใน ถึงทุกวันนี้นะครับผมเวลาผ่านมากว่า เวลาผ่านมา เกือบจะเรียกได้ว่า เกือบสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับผม เนื้อหามวลสารก็แห้งแล้วก็หดเล็กลงเหลืออยู่ประมาณสัก สี่เซนกว่าๆนะครับอันนี้ตรงกลางก็จะเป็น ท้าวจตุคามรามเทพนะครับผมลายล้อมด้วย ลายล้อมด้วยพระราหูนะครับผมในทิศทั้งแปดนะครับผมเป็นวัตถุมงคลที่เรียกได้ว่า ปรับ แก้ไข ดวงนะครับผมเหมือนกับ พระราหูนะครับผมได้คายเอาพระอาทิตย์พระจันทร์ให้ ออกมานะครับผมก็ทำให้มีความกระจ่างใสนะครับผมก็ จะเห็นได้ว่าประสบการณ์โดยมากแล้วใครที่อาราธนาจตุคามรามเทพนะครับผมก็มักที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ ถ้าฟังจากโดยทั่วไปก็จะมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมนี่ฮะองค์ท้าวจตุคาม นั่งบนบัลลังก์ชันเข่านะครับผมอยู่ ตรงกลางในลักษณะของมหาราชลีลานะครับผมจตุก็หมายถึง สี่นะครับผมหมายถึงว่าเท้าทั้งสี่นะครับส่วนรามเทพนี่ก็เป็นดังองค์อวตารของพระนารายณ์นะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะลายยันต์ ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ผังยันนะครับผมนี่ครับ จะเห็นได้ว่า มีการโรยมวลสารนะครับผมซึ่งเป็นผงไม้ตะเคียนนะครับผมเรียกได้ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่ ดีนอกดีในนะครับผมมวลสารดีมีพิธี ที่ดีนะครับผมแล้วมวลสารก็เป็นมวลสารเก่าด้วยนะครับผมจัดสร้างโดย เรียกได้ว่า ผู้ที่เป็นผู้ริเริ่มทำให้ จตุคามรามเทพเป็นที่ รู้จักก็คือท่านขุนพันธ์นะครับผมอันนี้ก็ จัดสร้างโดยคณะกรรมการที่ มีลูกชายนะครับคุณเล็กหรือคุณฉันทิพย์นะครับราชเดชบุตรชายคนเล็กของ ท่านขุนพันธ์นะครับผมเป็นคนจัดสร้างด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว ที่มาของมวลสารพิธีการต่างๆนะเรียกได้ว่า ได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านขุนพันธ์ โดยตรงเลยนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าเป็น ที่ระลึกวัตถุมงคลในสายองค์พ่อจตุคามรามเทพที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมราคาก็ ไม่ถือว่าแพงมากจนเกินไปในสมัยที่ พีคๆนะครับผมเนื้อ ที่มีการโรยไม้เยอะๆเนี่ยครับมีราคาหลายหมื่นนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ เช่าหากันอยู่ที่หลักพันต้นๆหลักพันกลางๆแค่นั้นเองนะครับผมก็นำมาให้เพื่อนพี่ๆได้ ชมกันหลังจากที่ วงการนะครับผม เกี่ยวกับจตุคามรามเทพวัตถุมงคลชนิดนี้ได้ซบเซาลงนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ เริ่มที่จะ นำมา ทบทวนขบวนความใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ได้นำเอา รุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ไม่แพงมากนะครับผมมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรื่องราวของวัตถุมงคลต่างๆครับผมโอ๋บ้านสวนก็นำเสนอในแง่มุมต่างๆตามภาษาคนเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถย้อนกลับไปดูเทปเก่าๆได้นะครับสวัสดีครับ